เอ พี Ariba Snap เองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของนะครับการไหลของข้อมูลรวมถึง capacity ต่างๆนะครับของตัวฟังก์ชันงานนะครับผมจะเริ่มจากด้านซ้ายนะครับที่เป็นในภาพของตัว Guide Buying นะครับ Guide Buying ก็คือ process ในเรื่องของการจัดซื้อจัดหานะครับในฝั่งของ Procurement เป็นหลักนะครับ Guide Buying Application ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับในเรื่องของการนะครับ access ในภาพของนะครับการสั่งซื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วมีความง่ายแล้วมีความสะดวกนะครับก็หลักเกณฑ์นะครับเราจะใช้ในภาพของตัวที่เป็นเรื่องของ Shopping Cart นะครับเป็นหลักนะครับจะเห็นว่าในจุดเริ่มต้นนะครับนะครับถ้าเรามองนะครับในภาพของการประสานงานนะครับระหว่างนะครับ buyer กับ supplier เนี่ยเราจะเห็นว่า SAP Ariba Snap เองเนี่ยนะครับเราจะมี core กลางนะครับที่เป็น cloud process อันหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็น SAP Ariba Network นะครับ Network ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่นะครับประสานงานกับทางนะครับผู้ขายนะครับหลังจากที่เรา Shopping Cart มาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าในฝั่งของ Buyer Process เนี่ยนะครับเราก็จะมี process ในเรื่องของการทำ compare นะครับที่ใน เอส เอ พี เรียกว่า three-way match นะครับเพื่อทำการจัดหานะครับ supplier นะครับได้ตรงตามนะครับ policy หรือตรงตามนโยบายของบริษัทนะครับรวมถึง process ในการรับนะครับในเรื่องของ พี โอ life cycle ต่างๆนะครับเรื่องของการ monitoring นะครับการติดตามนะครับ พี โอ process ต่างๆในแต่ละ status งานนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคนที่เป็น purchaser เนี่ยนะครับก็จะมี portal นะครับที่ช่วยในการบริหารจัดการหรือติดตามงานนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็จะสามารถ apply เรื่องของ policy ในเรื่องของการ approval process นะครับต่างๆนะครับได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในภาพของ พี อาร์ approval นะครับหรือ พี โอ approval ต่างๆนะครับอันนี้คือในมุมมองของคนที่เป็นเรื่องของผู้ซื้อนะครับที่เป็น buyer นะครับเรากลับขากันบ้างนะครับมาในฝั่งของที่เป็น supplier นะครับเราจะเห็นว่าในการที่เราจะมีการซื้อขายระหว่างกันเนี่ยนะครับการสื่อสารระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับข้อดีของ Supplier ในการใช้งานตัว SAP Ariba Snap ผ่านทาง Ariba Network นั้นเนี่ยนะครับเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะครับถ้าเราใช้ Guide Buying นะครับเราทาง Supplier เองเนี่ยนะครับสามารถ control เรื่องของ Catalog Management ได้นะครับ Catalog Management ก็สามารถทำเรื่องของการอัปเดตนะครับภาพของ Catalog ที่เรา provide ให้กับทางผู้ซื้อนะครับรวมถึง up to date เรื่องของ specification ต่างๆนะครับถัดมานะครับ requisition collaboration อย่างที่บอกนะครับเมื่อมีคำสั่งซื้อมาแล้วจากทางผู้ซื้อนะครับทาง supplier เองเนี่ยนะครับก็สามารถ collaboration ต่างๆได้นะครับเช่น notification ต่างๆนะครับที่ต้องการสื่อสารระหว่างผู้ซื้อนะครับรวมถึง document control นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสาร พี อาร์ เอกสาร พี โอ นะครับรวมถึงเอกสารที่เป็นเรื่องของ confirmation หรือ shipping note ต่างๆนะครับก็สามารถ collaboration ได้แบบ real time นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ การภาพของการบริหารจัดการนะครับ ทางฝั่ง Supplier เองเนี่ยก็จะมีตัว tool ที่เรียกว่าเป็น Supplier Cockpit นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเหมือน portal กลางนะครับในการบริหารจัดการ monitor ต่างๆนะครับ tracking status ต่างๆนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่เพิ่ง launch ออกมาใหม่นะครับ ก็เป็นเรื่องของตัว discount management นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในภาพของตัว commerce automation นะครับ ในฝั่งของตัวที่เป็น SAP Ariba Snap นะครับ เราจะเห็นว่าด้วยตัว flow ต่างๆนะครับที่ผมอธิบายมาเนี่ยนะครับตัว solution เองจะตอบโจทย์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเรามีเรื่องของ guide buying นะครับ มันช่วยในเรื่องของความง่ายนะครับในการบริหารจัดการในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับ โดยมี catalog เข้ามาช่วยนะครับ end user นะครับหรือผู้ซื้อนะครับในองค์กรนั้นๆเนี่ยก็จะทำงานได้อย่างง่ายและมีประสิทธิภาพมากมากขึ้นนะครับ รวมถึง guide guidance ต่างๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พอมันเป็นภาพของระบบที่เป็น shopping cart นะครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย look and feel ทุกคนอ่ามันเป็น look and feel ที่ง่ายนะครับ แล้วมีการใช้งานในองค์กรเนี่ย ผมคิดว่าเรามี guide guidance เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับ เรื่องของ content ต่างๆนะครับ ข้อมูล collaboration นะครับ เราสามารถ collaboration ได้ตั้งแต่ user นะครับ รวมถึง procurement team รวมถึง supplier นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากเรามี core กลางที่เป็นตัว Ariba Network นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ในภาพของการทำ collaboration กันนะครับ